ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะมาจัดอันดับหมอลำในดวงใจอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ3อันดับจะมีใครกันบ้างเรียกได้ว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสไม่ค่อยได้ทำมายาวนานมากๆแล้วนะครับไหนๆก็อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลแล้ววันนี้จะมาจัด3อันดับตามคำเรียกร้องนะครับว่าจะตรงใจใครหลายๆคนหรือเปล่าหรือทัวร์จะมาลงอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับอ่ะวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า3อันดับนี้หนึ่งในนั้นต้องมีคนในดวงใจที่ทุกคนรอคอยแน่นอนนะครับทำไมอุ้มอิ้มข่าวกระแสถึงชอบมาฟังกันเลยนะครับอันดับ3วันนี้จะเป็นใครสำหรับหมอลำที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสชื่นชอบมากที่สุดนะครับอันดับ3วันนี้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทำไมอุ้มอิ้มถึงให้น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอันดับที่3นะครับวันนี้เลยมาฟังเหตุผลกันเลยสิ่งหนึ่งที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากที่สุดนะครับนั่นก็คือความกตัญญูรู้คุณของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำนะครับน้องโอ้โห ไม่ต้องบอกเลยนะครับน้องได้รับรางวัลลูกกตัญญูมาแล้วแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ซื้อรถให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบข้างของน้องนะครับอยู่อย่างสุขสบายครับด้วยความกตัญญูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาร้องเพลงนะครับทุกคนแล้วก็ ทิ้งการเรียนมาเพื่อที่จะมาตามหาความฝันของตัวเองแล้วก็มาเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเอง นะครับต้องบอกแบบนี้เลยแล้วก็หนึ่งสิ่งเลยที่อุ้มอิ้มเห็นมาโดยตลอดนั่นก็คือน้องไม่เคยลืมพระคุณคนในวงคนให้โอกาสน้องนะครับพ่อโจนะครับทุกคนน้องก็ตอบแทนพระคุณมาโดยตลอด1ปีไม่มีด่างพร้อยนะครับในการวางตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนไม่เคยทำให้พ่อโจเกิดความหนักใจหรือว่าไม่เคยทำให้พ่อโจผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็หนึ่งสิ่งเลยที่พวกเราได้เห็นกันอยู่ตลอดนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งตอบแทนทุกๆคนในวงนะครับเริ่มต้นมาเลยตั้งแต่ตำแหน่งคอนวอยเลยคนที่สร้างเวทีให้กับน้องที่ทำให้น้องได้มายืนบนเวทีนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับทำมาโดยตลอดนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่บิวตี้แม้กระทั่งคนกลางเต็นท์ครับทุกคนนะครับครอบครัวของน้องนะครับซื้อทองให้แล้วก็มอบรางวัลน้ำใจให้พี่บิวตี้นะอยู่ตลอดเวลาครับทุกคนแล้วก็คนในทุกๆตำแหน่งใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยรักน้องแล้วก็ชื่นชมในความกตัญญูรู้คุณของน้องครับครูบาอาจารย์ต่างๆอุ๋งอิ๋งก็ไม่เคยลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อไก่เองเนี่ยเวลาที่น้องว่างเมื่อไหร่นะครับอุ๋งอิ๋งก็จะเข้าไปช่วยเหลือพ่อไก่อยู่เสมอโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะครับไปช่วยพ่อไก่ร้องเพลงที่ตลาดนัดเวลาที่น้องว่างนะครับแล้วก็น้องก็จะหยิบยื่นนะครับเงินทองให้กับพ่อไก่อยู่เรื่อยๆเวลาที่น้องมีโอกาสนั่นเองนี่คือความกตัญญูของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทำให้พวกเราเห็นมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ให้ไปเลยอันดับที่ 3 จะตรงใจใครหลายๆคนหรือเปล่า และหลายคนก็คงอยากทราบว่าอันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 จะเป็นใครสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับเนาะอ่ะต่อกันเลยครับ อันดับ 2 วันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแส มอบให้เป็นแทแดง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับสำหรับอันดับ 2 ของอุ้มอิ้มข่าวกระแส หมอลำในดวงใจนะครับทำไมอุ้มอิ้มข่าวกระแสถึงมอบให้อุ๋งอิ๋งเป็นอันดับ 2 อีก นั่นก็คือสิ่งหนึ่งเลยที่พวกเราเห็นมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือการวางตัวกับ FC แฟนคลับนะครับหนึ่งคำพูดเลยที่น้องได้มีการพูด เร็วๆนี้น้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยแบ่งแยก FC นะครับ ไม่ว่า FC จะมีเงินหรือไม่มีเงินหรือว่ารวย ยากดีมีจนอุ๋งอิ๋งรัก FC แฟนคลับเท่ากัน เชื่อว่าแฟนคลับ FC หลายคนฟังคำนี้แล้วจุกแล้วก็รู้สึกถึงความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่คือเหตุผลที่แฟนคลับถึงรักน้องทั่วประเทศจริงๆ อุ้มอิ้มทำข่าวนี้คนมาดูหลายแสนคนและพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย 100% บอกว่าทัศนคติอุ๋งอิ๋งดีมากแล้วก็เกินวัยมากๆนี่คือความคิดของเด็กอายุ 17-18 เรายังคิดไม่ได้เท่านี้เลยนะครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งครับทุกคนที่คิดได้ทัศนคติคือสุดยอด แล้วก็ได้ใจ FC แฟนคลับไปเต็มๆนะครับ และอีกหลายสิ่งที่พวกเราได้เห็นน้องทำอยู่เสมอนั่นก็คือ การไม่เข้าไปหลังเวทีในช่วงเต้ยหลาจนกว่า FC แฟนคลับจะได้ถ่ายรูปน้องจนครบ ในฐานะที่อุ้มอิ้มติดตามศิลปินมามากหน้าหลายตานะครับมาแล้วก็มาหลายปี เราสามารถเข้าไปหลังเวทีก่อนได้ เพื่อที่อยากจะไปพักผ่อนแต่อุ๋งอิ๋งเลือกที่จะถ่ายรูปกับ FC แฟนคลับจนครบก่อนนะ เราเป็นศิลปินดังขนาดนั้น เราสามารถเลือกสิ่งสบายให้กับตัวเองได้ แต่อุ๋งอิ๋งนะครับก็ยังเลือกที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับ นะครับทุกคนเลือกที่จะถ่ายรูปกับแฟนคลับจนครบ นี่คือสิ่งที่ แฟนคลับ FC ชื่นชอบ นะครับ แล้วก็น้องครองใจใครหลายๆคน โอ้โห ต้องบอกว่าการให้ใจ FC แฟนคลับเนี่ยคือเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเกี่ยวกับศิลปิน และน้องทำมาได้ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะครับ อย่างที่บอกว่าเวลาไปหลังเวทีเราจะเห็นเสมอว่าอุ๋งอิ๋งต้อนรับ FC แฟนคลับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะเข้าหาน้องอุ๋งอิ๋ง ให้ถ่ายรูป แล้วก็ต้อนรับทุกคนเท่ากัน ไม่ว่าคนนั้นจะดูมีเงินหรือ ไม่มีเงิน มีฐานะหรือไม่มีฐานะอุ๋งอิ๋งต้อนรับเท่ากัน ทุกคนก็คงจะได้เห็นมาแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และการวางตัวของน้องที่ติดดินบ้านๆนะครับ1 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช้ของแบรนด์เนมที่ ฟุ่มเฟือยเลยนะครับมีแต่ของที่หลายคนหยิบยื่นมาให้น้องน้องไม่เคยซื้อน้องก็ไปซื้อรองเท้า กองแบบตามตลาดนัดซื้อเสื้อผ้าตามตลาดนัด3ตัวร้อย ทานอาหารบ้านๆต้มอึ่งส้มตำ และตำให้แฟนคลับ FC กินด้วยอีก นี่คือสิ่งที่ครองใจ FC แฟนคลับมาโดยตลอดด้วยการวางตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะครับทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่แฟนคลับรักมากนั่นก็คือการให้ใจแฟนคลับอันนี้คืออุ้มอิมก็เลยให้เป็นอันดับที่2สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะโอ้โหนะพอใจหรือยังครับ2อันดับต่อไปครับอันดับที่1อุ้มอิมจะให้ใครวันนี้โอ้โหนะครับทุกคนก็คงจะมีในใจอยู่แล้วนะอันดับที่1วันนี้นะครับอุ้มอิมข่าวกระแสก็ยังให้เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็น FC หนึ่งในดวงใจอุ้มอิมข่าวกระแสมาโดยตลอดนะครับหนึ่งสิ่งเลยที่พวกเราได้เห็นก็คือวันนี้ให้เป็นที่หนึ่งเลยนอกจากจะความกตัญญูรู้คุณแล้วนอกจากจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะวางตัวกับ FC แฟนคลับแล้ววางตัวบ้านๆแล้วนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเป็นคนที่ ไม่เคยตอบโต้คนในโซเชียลเลย อันนี้น้องทำได้ยังไงทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ตอบโต้และทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วไม่ว่าใครจะบอกสอนอะไรอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย น้อง ถ้าอันไหนที่น้องรับฟังได้น้องก็จะเอามาปรับปรุงตัวเองนะครับ น้องเป็นคนแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็หลายๆสิ่งนะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ1ปีเนี่ย โอ้โหไม่เคยขาดไม่เคยลาไม่เคยมาสายด้วย บริบทต่างๆที่แม่หน่อยเนาะเคยสอนให้น้องเลี้ยงดูน้องมาแบบบ้านๆมีความอดทนนะครับเลี้ยงน้องตามสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่ในตอนที่ยังไม่ได้โด่งดังนะครับสอนให้น้องรู้จักหาเงิน ตั้งแต่เด็ก ลำบากตั้งแต่เด็กนะครับทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยมีความรับผิดชอบมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกฝนการร้องเพลงอะไรต่างๆน้องก็ไม่เคยทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับผิดหวังเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งมีความพัฒนาอย่างต่อเนื่องที่ทำให้พวกเราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยหยุดพัฒนาเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วใครบอกอะไรใครสอนอะไรอุ๋งอิ๋งรับฟังหมดนะครับทุกคนเนี่ยคือสิ่งที่ครองใจ FC แฟนคลับแล้วก็ครองใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับและ ต้องบอกว่า น้องเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวัง เสียงดีตลอดฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดนะครับ อย่างที่บอกว่าหลายคนเรียกน้องว่าตู้เพลงเคลื่อนที่นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นราชินีหมอลำในอนาคตแน่นอนนะครับ อุ้มอิมเห็นน้องครั้งแรก พูดได้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีของแล้วก็มีของที่แรงมากๆ และพร้อมที่จะเป็นราชินีหมอลำ มีแต่คำว่าเลือดนักสู้ มีแต่คำว่าหัวใจไก่ชน ในสายตาของเด็กผู้หญิงคนนี้ ตั้งแต่วันแรกที่อุ้มอิมเห็นน้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยู่แบบนี้แล้วก็เชียร์น้องแบบนี้ต่อไป support น้องแบบนี้ต่อไปครับทุกคน น้องคือหมอลำในดวงใจอุ้มอิ่มหนึ่งเดียวในตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ 3 อันดับเนาะก็ให้อุ๋งอิ๋งหมดเลย 3 อันดับนะครับทุกคนหวังว่าจะพอใจทุกคนนะครับ คือคอนเทนต์นี้ไม่ได้ทำมานานแล้วอุ้มอิ่มก็ยังคิดๆอยู่ว่าจะให้ใครดีวะ3อันดับเนี่ย เราก็แบบในฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็ชื่นชอบแต่อุ๋งอิ๋งนะครับ ชื่นชอบน้องจริงๆเลยอะ่ะแล้วก็ติดตามน้องทุกๆวัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณแฟนคลับน้องด้วยที่เข้ามาติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแส อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ขอบคุณมากมายจริงๆที่ทุกคนให้เกียรติมาฟังอุ้มอิ่มไม่ว่าอุ้มอิ่มจะทำข่าวน้องในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็หนึ่งสิ่งเลยที่อุ้มอิ่มเห็นแฟนคลับก็คือ โอ้โหเหนียวแน่นเหนียวแน่นจริงๆนะครับเนาะ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อุ้มอิ่มเห็นมาโดยตลอดนะครับ ก็วันนี้น่าจะ ตรงใจใครหลายๆคนแล้วหรือเปล่าตรงใจไหมอ่ะ <laughs> อ่ะมีอะไรอีกที่อุ้มอิ่มพูดถึงอุ๋งอิ๋งไม่หมดคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนแล้วก็หนึ่งสิ่งเลยเนาะที่เราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆ บางทีเหมือนกับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับทุกคนแล้วก็คาถาอุ๋งอิ๋งคือได้ผลเยอะมาก พูดได้แค่นี้จริงๆนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ หวังว่า 3 อันดับนี้จะถูกใจพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็อุ้มอิมก็เพิ่งหายป่วยนะจากอาการภูมิแพ้ครับ คือฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่กำลัง ทำงานแล้วก็กำลังใช้ชีวิตนะครับ ก็ขอให้ใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะโดนใจทุกๆคนนะครับสำหรับ 3 อันดับนี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับ